โอ้ยมันมาทางนี้แล้วมาทางนี้แล้วน้องๆหลบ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 
ใส่ แล้วก็ลง
ดูที่ไปดูข้างในที่ไปดูข้างในเครื่องบินตรวจการที่ยังไงคะสดชื่น เย้ เย้ นี่ค่ะน้องๆเห็นเครื่องบินไหม นี่เครื่องบินทหารเลยนะเนี่ย
ไปดูสิ
มันก็น่าจะมีแต่คนขับกับคนนั่งอะเนาะ นั่งได้4 คนอะไรเงี้ย2 คนเออ เนี่ยเพราะว่าเรือมันลำมันเล็กๆนี่น้องๆอะไรนะประเภทตรวจการอ๋อนี่มันเครื่องบินตรวจการ โอ้ดูสิดูสิเครื่องบินตรวจการเห็นไหม นี่ดูสิไปดูข้างในสิไปดูข้างในเครื่องบินตรวจการที่ เป็นไงมั่งอะ เนี่ย อันนี้ที่นั่งเนาะแล้วก็นี่คันบังคับนี่พวก
อันนี้เขาโยนเหรียญไป
เครื่อง
เพื่ออะไรอ่ะ
อ๋อก็คนมาเที่ยวบางทีเขาก็โยนเป็นมงคลอะไรเขาไป ความเชื่อแต่ละคน นี่ดูสิดูสิดูสิเห็นไหมนี่เอ้ยนี่ใต้ปีกเขามีตัวนี้มันเป็นอะไรปะ อย่าบอกนะว่าใส่กระสุนน่ะ
น่าจะใช่นะ
อ๋อ
น่าจะใช่
เดานะอันนี้มนุษย์เดา ใส่กระสุนไว้ แล้วยิงยังไงอ่ะ ไม่ใช่
ไม่ใช่ใส่กระสุน
เหรอ
น่าจะอะไรสักอย่าง
ท่อลมอะไรก็ไม่ได้มั้งอาจจะ นี่ดูล้อเครื่องบินนะ
ถ้ากระสุนนี้ไม่น่าจะแตก น่าจะแตกแน่มันบางจัง
<laughs> นี่ล้อเครื่องบิน โอ้ บูน
ไปฟังลบ
เครื่องบินเอาไว้ไปตรวจการเครื่องบินรบ
อู้ดิ
โอ้ยนี่ตัวคันบังคับนี่แล้วก็หน้าปั
เฮ้ยบาดมือบาดมือลูกบาดมือ
ดตัวบังคับนี่ นี่เก้าอี้นั่งนี่โห เนี่ยนั่งข้างหลังได้อีกคนนึงประมาณว่า2ที่นั่ง เนี่ยเก้าอี้หลัง แล้วคนขี่คนขับ ขึ้นบนฟ้านู่น
มันก็ไม่ได้หนักแข็งแรงหรอก
ก็ไม่รู้มันคือวัสดุของเขา ตรวจการไงลาดตระเวนอะ เครื่องบินตรวจการเครื่องบินลาดตระเวน ว้าวว้าว
ปืนใหญ่อีก
นี่ก็มีปืนใหญ่นะน้องๆตรงนี้มี ปืนกลอันนี้ปืนกลใช่ไหม อันน้อยๆเนี่ยเหรอ นี่เขาเรียกปืนกล
ใช่ปืนกล
เออ
ดูน้องพบ
ปืนกลหนูยิง ตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่ในสมรภูมิเรากำลังรบกับข้าศึกนะครับอุ้ยตอนนี้น้องโมจะต้องสาดกระสุนเข้าไปแล้ว สู้รบกับข้าศึกฝั่งนู้นนู่นเห็นฝั่งนู้นไหมโอ้ฝั่งนู้นเลยโอ้สู้รบกับข้าศึกเอาแล้ว ใครจะเป็นฝ่ายชนะ ใครจะเป็นฝ่ายชนะเนี่ยโอ้ยโอ้ย
ป๊าป๊ายอมแพ้
<laughs> เมื่อยขา <laughs> อู้น้องภพทำหน้าอู้ยิงใหญ่เลยยิงใหญ่เลยยิงใหญ่เลยตุ๊ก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 โอ้และแล้วข้าศึกก็พ่ายแพ้กลับไปลูก ตัววัดเล็งเล็งอะไร
เล็งเป้าอยู่
เลอ อ๋อให้ตรงหลังมันตรงกันหน้า เออเล็งเล็งโอ้ยยายหลบยายหลบโอ้ยจ้ายิงมาถึงมันโอ้ย ยิงยิงยิงเขาบอกยิงยิงอ่ะเอื้อเอื้อเอื้อยิงใหญ่เลยจ้าจ้า จ้าจ้าโอ้ยมันมาทางนี้แล้วมาทางนี้แล้วน้องๆลบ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  ลบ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  โอ้นี่เขาทำป้อมให้ดูด้วยเนาะข้างหลังอะเห็นไหมป๊าป๊าเขาทำป้อมข้างหลังอะ นี่เดี๋ยวมาดูปืนนี้กันอีกอันนึงนี่เขาบอกว่าอันนี้เป็นเครื่องยิงลูกระเบิดเครื่องยิงยิงทีละนัดโอ้โห ลูกระเบิดกลมๆอ่ะไหนอ่ะ
ยัดลงนี่เลยตู้มแล้วก็ปุ๊บขึ้น
โอ้ยัดเออ ก็ที่เคยเห็นในหนังมันเป็นลูกกลมๆเลย
ไม่ใช่ผม
อาจจะไม่กลมขนาดนั้นโอเค
เพราะว่าเข็ม
ยัดลงไปยัดลงไปกระบอกแล้วทำไงยิงได้
ตั้งมันอยู่นี่ ก็เข็มมันอยู่นี้ไงเนี่ยเข็มมันตั้งอยู่อย่างเงี้ย
อ่า
อะไรปะ พอ
อืม
เหมือนแบบเราปล่อยลงไปเงี้ย
อืม
ปล่อยมันก็ลงไปเลย
อืม แค่นั้นนะปล่อยแล้วก็ลงเลยแล้วก็ขึ้นเลยไม่ใส่มือคน
ใส่ แล้วก็ลง
อืมเออประมาณนั้น ไป ตรงนี้น้องๆตรงนี้มีจุดชมวิวด้วยโอ้ยพี่พลกำลังฟินเลยเนี่ยข้างๆนี้ก็มีทางเดินขึ้นไป ไหนเนี่ยเออ ปางก่อ ก็น่าจะเป็น นั่นแหละไปชมวิวนี่โอ้โหตรงนี้เป็นทางขึ้นเอ้ยทางชมวิว ว้าว ว้าว โอ้เห็นถนนเลยเห็นถนนอยู่ข้างล่างนู่น โอ้เห็นไหมน้องๆดูชมวิวนี่คือจุดตรงนี้เลยนะที่เป็น อะไรพิพิธภัณฑ์อาวุธอ่ะเนี่ยคือจุดชมวิวตรงพิพิธภัณฑ์อาวุธค่ะ ชมวิวได้แบบ เห็นไกลลิบน้องๆมองเห็นชัดเจนไหมตรงนั้นมีถนนเลยนะรถวิ่งเลยฟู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  รถวิ่งอยู่ข้างล่างนู่นถนนเลาะเขาไปนู่นน่ะ บินเหรอได้ยินเสียงฟืดฟืดเลยเสียงรถน้องพกก็บอกเครื่องบินหมด มา
จับได้
นี่น้องๆนี่ดอกลำโพงเคยเห็นไหม มันเป็นเหมือนลำโพงไงแหละ ถ้าพูดลงไปที่ตูดมันจะได้ยินเสียงดัง <laughs> นี่ดิ
มันจะมี
มันปากมันเหมือนปากลำโพงไงเห็นนะเออ
หลาย สีนะ
บินบินน้องภพบอกบินนั่นนะเครื่องบิน เนี่ยเขาค้อปางก่อเมื่อกี้ เข้าไปก็เป็นชิงช้าแหละไปนั่งเล่น ชมวิว เออ นี่ลำโพงสีขาว มีอยู่ดอกนึง
มันมีหลายสี
ใช่ใช่เห็นมีสีชมพูสีขาวเห็นไหมดอกมันสวยนะ ลายมันบาน เนี่ยป้อม ตรงนี้ป้อม เออ ตรวจการอะไรอย่างเงี้ย อู้ป้อมปราการ เป็นฐานนะเนาะฐานทัพอะไรอย่างเขา อันนี้ดอกอะไร ลูกอะไร ลูกอะไร เออ นี่ลูกอะไรอ่ะ น่ารักจัง แต่มันมี เหมือนจะหนามแต่ไม่หนามเนาะ เออ มันไม่คม มันไม่แหลม เนี่ยดูดอกนี้สิน้องๆเห็นไหม ใครรู้บ้างนะว่ามันเป็นลูกอะไรเนี่ย สีนี่เห็นไหม นี่ดูวิวข้างนี้น้องๆวันนี้เขามีบ้านพักด้วยนะ ข้างล่างเนี่ยเป็นบ้านพักเป็นที่พักได้เลย ที่ฐานนี่แหละ ที่พิพิธภัณฑ์อาวุธนี่ก็ดอกลำโพงอีกสีหนึ่ง ได้ยินเสียงน้ำตกไหมอ๋อลมเนาะเสียงลมเฉยๆฟู่ฟู่
สนเนี่ย
เนาะลม
ลมสน
มัน
สนมันจะ
บนยอดไม้ ลมมันลู่ยอดไม้ นี่ฮอเมื่อกี้ที่เรามาดู โอ้สวยอะ เฮลิคอปเตอร์ สวยจังเลย3 2 1 บาย ครับ อะไรลูกมีอะไรอยู่ข้างบนฮอเหรอ เฮลิคอปเตอร์อยู่ข้างบนเหรอ
ยังไงเสียงลม
ฮอทหารเหรอ บิน เออเครื่องบิน เครื่องบินกาเครื่องบินกา <laughs> เครื่องบิน เครื่องบินอยู่บนฟ้า นี่น้องภพเห็น
ซากซาก
อันนี้ซาก เออ เนี่ยดูดิ เราตายเพื่อชาติอยู่ เออ นี่ไง นี่ไง นี่ไงเขาเขียนไว้หมดเลย นี่ไง เนี่ยซากเครื่องบินนะเนาะใช่ไหม อันนี้ซากทั้งนั้นเลย
F
เฮลิคอปเตอร์ใช้งานไม่เหลือแต่ซากแล้ว ผู้ก่อการคอมมิวนิสต์ในปีนู้นใน 2516 อีกหน่อย นี่ มีทหารยืนเฝ้าอยู่หนึ่งคน เฮ้ย ใส่แว่นด้วยนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยืนเฝ้าอยู่ตรงนี้เมื่อยไหม ออกถนน ออกถนน น้องภพกำลังจะไปไหนลูก
แม่
ไหนแม่ ไปดูวิวป่ะ จุดชมวิว ตรงนี้ลมพัดเย็นมาก อากาศก็กำลังดี แดดเริ่มมาแล้ว เขาค้อ นี่ตรงนี้มีซุ้มให้ถ่ายรูป เขาค้อบางก่อ นี่ขึ้นไปดูจุดชมวิว โอ้ ตรงนี้คือจุดชมวิวอีกหนึ่งจุดนะคะ ที่พิพิธภัณฑ์อาวุธเนี่ย โอ้ดูดิ วิวกว้างไกลไปถึงนู่น นู่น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 ครับ ครับ เห็นฟ้าเลย เหมือนกำลังเหินฟ้าอยู่เลยวู้ ป่ากำลังข้างล่างนะเขียวทึบเลยนะแสดงว่าข้างล่างยังอุดมสมบูรณ์ดีอยู่
เขียว
ต้นไม้กำลังทึบๆเลย เป็นไงคะสดชื่น เย้ เย่ เย่เย่เย่ ไหวไป เล่น
ร่วงอ่ะ
ดูสินะเห็นไหมคะน้องๆ
ยัง
วิวเนี่ยดีมากเลยนะ อยู่ตรงนี้เนี่ยโห เสียงลมฟุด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 เลย พัดฟุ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 ด นั่น มีน้ำลายแถวนี้ด้วย เฮ้ย ว้าว ดูสิ สดชื่น ลมเย็นเย็น
เฮ้ยอย่าถอด
มองไปนี่ สุดลูกหูลูกตาเอ้ยระวังรองเท้าหล่นนะเนี่ยบนภูเขาข้างหน้านู้นน่ะไกลๆนู้นนะคะ เห็นไหมมันยังเขียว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 อยู่ยังไม่มีมันไม่หัวโล้นนะเนาะแสดงว่ามันยังชุ่มชื้นมันยังแบบอุดมสมบูรณ์อยู่ไป นี่เขาเขียนว่าเขาค้อปางกอก คือที่นี่นั่นแหละปางกอก เกะอะไรโลกเก้าอี้ เก้าอี้ ล้อเกวียน
เออ หงายวะ
หงายได้ <laughs> ไปหิวข้าว แม่ยังไม่ได้กิน <laughs> มันเป็นปูนเนาะ อ๋อไม้จริง เหรอเอาแต่เหมือนเขาทาสีเหมือนกันไง ไม้ทาสี
เขาทำไว้
เย้ วันนี้ได้มาเที่ยวที่เขาค้อสดชื่นจังเลย <laughs>
Lost my partner, what'll I do? Lost my partner, what'll I do? Lost my partner, what'll I do? Skip to my loo, my darling.